ถึงแล้วครับผม อุทยานแห่งชาติรามคำแหงครับ วันนี้เราจะมาเดินที่ เขาหลวงสุโขทัยนะ บรรยากาศ เช้านี้ฝนปล่อยๆครับ
ครับหนึ่งสอง
เปล่า เจ็ดโมงสี่สิบ ถึงจุดเริ่มเดินแล้วครับ ทางขึ้นยอด อื้อหือ อย่างชัน นี่ครับอยู่นี่แล้วครับ เพิ่งหนึ่งกิโลเมตรแรก โอ้โห ระยะทางครับ หกร้อยเจ็ดสิบเมตรนะ ใช้เวลาไป ยี่สิบสองนาที โอ้ นี่ครับขึ้นอย่างเดียวเลยครับผม ทาง ชันตลอด อันนี้ จุดพักสมพงษ์ ระยะทางประมาณหกร้อยแปดสิบเมตรนะครับ พักกินน้ำก่อน โอ้ดูทางครับ อย่างชันนะ ตรงนี้น่าจะมีสี่สิบห้าองศา ข้างล่าง ไปต่อครับ สังเกตนะครับทางชันไม่ชันนะ จะมีเส้นขอบฟ้าอยู่ครับ ถ้าอยู่บนนะ อย่างชัน นะ เรื่อง พักก่อน อยู่นี่นะครับ จะมีความ ความสูงอยู่ที่สามร้อยแปดสิบ ระยะทางอยู่ที่ หนึ่ง จุดสามเก้า กิโล จุดชมวิวนะครับ ป้ายเขียนว่านะ ระยะทางถึงจุดถัดไป สามร้อย เมตร ความลาดชันเฉลี่ย สี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ระยะไต่อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เมตร ดูวิว โอเคครับ ไปต่อครับ นี่ถึงจุดพัก เดี๋ยวเราไปดูป้ายก่อนนะ จุดพักตะเคียนคู่นะครับ ระยะทางตรงนี้ประมาณ หนึ่งจุดเก้า โล ตอนนี้ก็เดินมา สองจุดแปด กิโลนะครับ ใช้เวลาไป สองชั่วโมง สามสิบหก นาที สิบโมงครึ่งนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดพัก ป่องนางนาค อ่าไม่ใช่นะ เอ่อ อะไรอะ ไทรงาม ต้นมาเริ่มเลย ต้นไทรนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ค่ายพักแรมสองร้อยเมตร เย้ นี่นะครับเราอยู่นี่นะครับ ค่ายพักแรมอยู่นี่ ไปต่อครับจะถึงแล้ว Let's go ตรงนี้เป็นป่าเลย นี่เป็นเวิ้งอะ เวิ้งอะไรก็ไม่รู้ คล้ายหุบเขาเลยอะ ไปต่อครับ มีนักวิ่งเทรลเข้ามาวิ่งด้วยนะ ซ้อม ตรงนู้นน่าจะเป็น ค่ายพักแรมหรือเปล่า เดินไปอีกหน่อยน่าจะถึงแล้ว ความชันนะครับ เห็นเส้นขอบฟ้าไหม ตรงนี้น่าจะประมาณ ได้สักสี่สิบองศาได้ครับ เดินห้าเก้าพักที โอ้ สุดท้ายแล้วครับ สุดช่วง
Tell it ever come down. My head in my hands now. Play it back, I still can't seem to figure out when the rain came and we became a mosaic here on the ground. Baby, I can't seem to trace it. We went from weightless to dragging our feet on the floor. Lost in translation,
ถึงแล้ว
I keep on chasing who we were before. Tell me it's alright, tell me we're alright. Tell me that you and I have a chance. Oh, tell me it's alright, tell me we're alright. Swear I traded all to get us back again. Don't know how to talk to you the way that I used to do. Nothing but negative space in our living room. Try to shrug it off, say it's nothing, but we both know that just isn't true. Baby, I can't seem to trace it. This love was sacred, now it's got our knees
และ แล้ว
on the floor.
เราก็มาถึง
Lost in translation, if we're way past saving, then what's it all for?
ค่ายพักแรม
Tell me it's alright, tell me Over. Tell me that you and I have a chance. Oh, tell me it's over. Tell me we're over. Swear I traded all to get us back again.
ดูวิว นี่ครับ เห็นไหม ทางที่ขึ้นมา โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวเช็คอิน กางเต็นท์ก่อน
My head in my hands now.